สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงคู่มวยหยุดโลกนะครับนั่นก็คือนาบิลอานานเจอกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับซึ่งคู่นี้นี่ใครชนะนี่ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งในรุ่นแบนตัมเวทเป็นเลยนะครับซึ่งวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะครับในรายการศึกวันหนึ่งเจ็ดสองนะครับเราก็จะได้รู้กันแล้วนะครับว่าระหว่างซุปเปอร์เล็กและนาบิลนะครับใครนะครับคือเบอร์หนึ่งนะครับและจะมีการนับการน็อกหรือจะจบด้วยคะแนนนี่อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าลุ้นมากๆนะครับและแฟนมวยนะครับเรียกได้ว่าเสียงแตกเลยนะครับทั้งเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับเรียกได้ว่าต่างคนก็ต่างวิเคราะห์ฟันธงไปคนละทางนะครับบางคนก็มองว่านะครับไฟนี้ซุปเปอร์เล็กก็อาจจะใช้ความเก๋าเกมนะครับและก็เบียดเสียดสีชนะนาบิลนะครับอีกหลายคนนะครับก็มองว่าไฟนี้นะครับนาบิลสดแรงนะครับน่าจะแก้มือชนะซุปเปอร์เล็กได้นะครับเผลอๆอาจจะได้นับได้น็อกก็เป็นได้นะครับนี่ก็คือเรียกได้ว่ากองเชียร์ทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็เกจิอาจารย์ต่างๆนะครับเซียนมวยต่างคนก็ต่างวิเคราะห์ไปในทางที่ตัวเองชอบนะครับในมุมมองของตัวเองนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงแฟนมวยอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขามองว่านะครับไฟนี้นะครับนาบิลอานานนะครับก็ด้วยความสูงความยาวนะครับส่วนสูงต่างกับซุปเปอร์เล็กเรียกว่าเกือบเกือบยี่สิบเซนเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้นะครับอาจจะไม่เหมือนวันนั้นที่เจอกันไฟแรกนะครับตอนเจอกันไฟแรกกับซุปเปอร์เล็กนี่ตอนนั้นนี่นาบิลยังไม่แข็งแกร่งนะครับที่สำคัญนะครับยังเรียกได้ว่าใหม่ๆด้วยนะครับในรายการวันนะครับหลังจากที่เขาแพ้ให้กับซุปเปอร์เล็กมาแล้วนะครับเขาก็พัฒนาฝีมือนะครับแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้ออะไรนี่ไม่ว่าจะเป็นกล้ามท้องกล้ามแขนอะไรนี่ถือว่าไฟนี้นี่นาบิลมาเต็มนะครับด้วยความสูงความยาวนี่นะครับที่ได้เปรียบซุปเปอร์เล็กนะครับทำให้แฟนมวยกลุ่มนี้นะครับมองว่านาบิลนะครับมีโอกาสที่จะชนะซุปเปอร์เล็กอย่างแน่นอนนะครับเผลอๆอาจจะมีนับมีน็อกก็เป็นได้นะครับด้วยรูปร่างนะครับที่สูงยาวนะครับไม่ใช่แต่สูงอย่างเดียวนะครับนาบิลเป็นนักมวยที่ใช้หมัดได้ดีเลยทีเดียวนะครับนิโคนี่โอ้โหเดินเข้ามาไม่ระวังนี่ก็โดนหมัดนี่ก็นาบิลก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้มีดีแค่ความสูงนะครับหมัดเขาก็คมนะครับและก็ลูกเตะก้านคอนี่เห็นได้ชัดเจนนะครับนิโคนี่โดนแล้วนี่ร่วงตามแข้งนะครับขนาดนิโคนะครับแข็งๆนี่ยังร่วงเลยนะครับนอกจากหมัดและศอกแล้วนะครับอีกหนึ่งอาวุธนะครับที่อันตรายนะครับของนาบิลนั่นก็คือเพลงเข่านะครับถือว่าเข่ายาวๆนะครับถ้าหากซุปเปอร์เล็กเดินมาไม่ระวังอาจจะโดนดักเสียบดักแทงก็เป็นได้นะครับถ้าขึ้นคอคีบคอได้เมื่อไหร่นี่โอ้โหเรียกว่าขย่มตีเลยนะครับวันนั้นนี่เราก็ได้เห็นนาบิลเจอกับกุหลาบดำไปแล้วนะครับกุหลาบดำนี่ก็โดนเข่าแทงยอดหน้าเลยก็ว่าได้นะครับนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่เขามองว่านาบิลนะครับก็มีโอกาสที่จะชนะซุปเปอร์เล็กได้เช่นกันนะครับถึงแม้ว่ากระดูกชั่วโมงบินนี่จะเป็นสองรองซุปเปอร์เล็กอยู่เยอะนะครับแต่ณชั่วโมงนี้นะครับนาบิลเองนะครับก็ได้พัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นมาเรียกว่าพอสมควรนะครับจนเขามายืนอยู่จุดจุดนี้นะครับเป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลแล้วก็พร้อมที่จะมาวัดกับแชมป์โลกตัวจริงอย่างซุปเปอร์เล็กนะครับ งานนี้นะครับดูว่านาบิลนะครับจะหักปากกาเซียนได้หรือไม่นะครับซึ่งหลายคนนี่ก็มองว่าไฟนี้นี่เขาก็มีโอกาสที่จะชนะซุปเปอร์เล็กสูงเหมือนกันนะครับเผลอๆอาจจะน็อกด้วยนะครับนี่ก็คือแฟนมวยอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขามองนะครับนี่แหละครับความคิดเห็นของแฟนมวยแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันนะครับมีทั้งกลุ่มที่มองว่าซุปเปอร์เล็กนะครับจะชนะนาบิลนะครับและมองว่านาบิลจะชนะซุปเปอร์เล็กนะครับหลายคนก็เรียกได้ว่าความคิดเห็นแตกต่างนะครับบางคนก็พร้อมที่จะรองนาบิลทุกราคานะครับแล้วแฟนมวยล่ะครับคิดว่าคู่นี้นะครับเกมจะจบแบบไหนนะครับจะจบแบบน็อกหรือคะแนนนะครับมันเป็นอะไรที่น่ารุ้นมากๆนะครับนาบิลนี่ก็ถือว่าไฟนี้นี่เจ้าตัวก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองพอสมควรนะครับอยู่ในช่วงที่ชนะตลอดนะครับกำลังใจดีนะครับแรงใจก็ดีนะครับอยู่ในความมั่นอกมั่นใจนะครับดูว่าเขาจะสามารถชนะซุปเปอร์เล็กได้อย่างที่แฟนมวยกลุ่มนี้คาดหวังได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามมีนาคมนี้นะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ